แต่วันนั้นอยากจะรู้จักว่าทำไมที่บ้านเขามีความสุขอย่างเงี้ย ก็เลยกดเบอร์แม่ ฮัลโหล <coughs> แม่ก็รับโทรศัพท์แบบงัวเงียแม่อยู่ชานเมืองอยู่บ้านนอกว่างั้นเถอะ ฮัลโหล อ๋อแม่รับโทรศัพท์แบบเออแบบแบบคนหลับไปแล้วอ่ะ อ๋อไม่เป็นไรแม่งั้นนอนเลยนอนเลยนะไม่มีอะไรไม่มีอะไรแม่นอนเลยเราก็วางโทรศัพท์แล้วก็สั่งออเดอร์ตามที่เราเคย อยู่เคยกินนั่นแหละ ไม่ถึงสิบนาที สายเข้า แม่โทรกลับ เราก็เลยรับ แม่พูดว่าไงรู้ไหม ฮัลโหล เป็นยังไงบ้างเนาะลูก อดทนนะสู้ๆนะแม่อยู่ข้างๆลูกเสมอ เรานี่แบบ ร้องไห้อยู่ที่ร้านเหล้า ตอนนั้นเราอายุยี่สิบสาม เราไม่เคยรู้จักความกตัญญูเลยว่างั้นเถอะ ตลอดชีวิตที่เราเติบโตมาเนี่ย มีสิ่งเดียวที่เราจำได้ก็คือเราขอของเล่นพ่อ ตอนนั้นตอนนั้นเราอยู่ประมาณป หก แล้วพ่อบอกว่า พ่อซื้อให้ไม่ได้ มันจำ มันจำได้ ว่าพ่อแบบไม่ซื้อให้มันเกิดความน้อย แล้วมัน พยายามที่จะไม่ทำให้พ่อกับแม่เนี่ยเดือดร้อนลำบากใจก็เลยไม่พูด เก็บอารมณ์ว่างั้นเถอะ นะ ทีนี้พอมารู้สึกตัวตั้งแต่ป หก มันก็ยังติดอยู่อย่างนั้นนะ คือโดยธรรมชาติแล้วเด็กเนี่ยจะได้รับการคุ้นชินในการเลี้ยงดู นะช่วงนี้ถ้าเกิดว่าพ่อกับแม่ไม่รู้ ว่าเป็นช่วงของการพัฒนาการเจริญเติบโตเนี่ย พ่อกับแม่จะแสดงกิริยาที่ ทำให้ลูกสับสน ก็คือพ่อกับแม่เหนื่อยในการเลี้ยงดูลูกมานาน นะ พอถึงช่วงป หกเนี่ยเด็กที่เคยได้รับความเอาใจใส่เนี่ย เขาจะเริ่มโหยหาความเอาใจใส่ตอนเด็กๆนะแล้วแบบแล้วทำไมเราไม่ได้เหมือนเดิม เขาก็จะเริ่มเรียกร้องความสนใจก็จะไปหาเพื่อน เพื่อที่จะ เพื่อที่จะหาทางออกว่าพ่อกับแม่ไม่เข้าใจว่างั้นเถอะ แต่ที่แต่ที่แท้จริงแล้วพ่อกับแม่นั้นเหนื่อยมานานมาก นะเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าพ่อกับแม่เหนื่อย เพราะเรามีแต่ความสนุกสนานตามภาษาเด็ก นะ นึกอยากจะขออะไรก็ขอได้ก็ไปเล่นไปตามภาษาเรา นะพอมารู้สึกตัวก็คือเราต้องมาทำงานแล้ว พอทำงานแล้ว ทำไมเราไม่เคยรู้จักความสุขเลย ความสุขมันเป็นยังไง ไม่เคยรู้จักเลย นะ มีทรัพย์ก็ยังกังวลใจอยู่ ไปเที่ยวโรงหนังโรงละครโรงสุราแม้แต่กลับมานอนอยู่ที่บ้านก็ยังวางใจลงไม่ได้ ความกังวลยังตามเราไปอยู่อย่างนั้น นะ หรือว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งเหล่านี้ นะจนที่ว่าสายแม่โทรกลับมานั่นแหละ แม่อยู่ข้างๆลูกเสมอนะ สู้ๆนะลูก เราก็เลยคิดในใจว่าโอ้นี่เราโตเป็นควายขนาดนี้แล้วนะ เรายังไม่รู้จักเลยว่าพ่อกับแม่นั้นทุกข์กับลูกมามากขนาดไหน นะ ทำไมเรื่องง่ายๆต้องทำให้ท่านมากังวลกับเราด้วย แล้วก็เลยคิดหาวิธีที่จะทดแทนคุณของบิดามารดา ซึ่งเมื่อก่อนเราคิดออกแค่เอาเงินให้เฉยๆเอาเงินให้แล้วก็ไปเที่ยว เพื่อนอยู่ไหนคนรักอยู่ไหน แต่ไม่รู้ว่าพ่อกับแม่นอนไม่หลับ เราว่าเราโตแล้วเรากินเหล้าได้เราทำอะไรได้เหมือนผู้ใหญ่แล้วว่าเราโตแล้วแต่ในมุมของพ่อกับแม่มองลูกยังเป็นเด็กอยู่ มันจะรอดไหมวะเนี่ย แต่เราไม่รู้ นะ จนสายที่แม่โทรศัพท์มานั่นแหละ แล้วก็เลยมีความคิดว่าเรา น่าจะบวชทดแทนคุณของบิดามารดาสักหนึ่งพรรษา นั่นแหละคือ การที่เราได้ศึกษาธรรมะครั้งแรก ในชีวิตเรา เมาไปด้วย จะไปบวช เมาไปด้วยมาถึงนี่มาหอดสิมาบวชได้เดี๋ยวนี้ คือเดินไปวัดคือนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือจะมาบวชนะไม่ใช่ มันระลึกขึ้นมาได้ว่าคนที่เป็นห่วงเราก็มี ชีวิตเรามันไม่ได้โดดเดี่ยวชีวิตเราคนที่ทุกข์หนักยิ่งกว่าเรามี นะ พ่อกับแม่กว่าจะเลี้ยงกว่าจะหาเงินมาจ่ายค่าชุดนักเรียนลูกอย่างเงี้ย กว่าจะส่งเรียนลูกกว่าจะคุยกับลูกรู้เรื่อง เดี๋ยวดึงผมเดี๋ยวถีบเดี๋ยวถามคำถามเดิมซ้ำๆซ้ำๆอย่างเงี้ย ว่าถ้าเป็นเราเราฆ่าทิ้งแล้ว แต่ว่าพ่อกับแม่อดทนมาก นะแล้วเราเป็นพวกแบบดื้อด้วยอย่างเงี้ยนะบอกพ่อกับแม่ไว้ว่าจะบวชทดแทนท่านอยากจะทำให้เต็มที่นั่นแหละ นะ เมาไปด้วย ไปอยู่ที่เชียงใหม่สามเดือน นะอยู่ที่หางดง นะ นฤตยะรีสอร์ท ของเพื่อน นะชื่อเท็ดดี้เขาจะไปหาเงินแต่งงาน ไปทำงานอยู่ที่เยอรมัน